สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าพบกับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าจ้า วันนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกมชีวิตพิชิตเงินล้านนะคะ มา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยจ้า สวัสดีค่ะ
ชีวิตดีดีชีวิตมีพลัง ชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้ ต่อแต่นี้จะมีเรื่องดีใจ
วันที่ 4แล้วนะคะวันที่4แล้วนะคะทุกคนเกิดมาเพื่อสำเร็จค่ะ
ฉันเวอร์ชันใหม่ที่คิดใหญ่ กว่าเดิม มาคิดดีๆ
มาแล้วจ้าพบ
คิดให้เป็นประจำ คิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กฎแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยจ้า
ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทอง ดูดคนดีๆ ดูดคนมีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่ดีๆ
มา
มันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มี
โค้ชต่ายขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ
แล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกา
บอกเลยนะคะว่าไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนอีกหนึ่งไลฟ์เลยจ้า
ล
มา สวัสดีคุณนาค่ะ เตรียมพร้อมใช่ไหมคะ
มาคิดดีๆ คิดให้เป็นประจำ คิดบวกซ้ำๆ ท่องจำเอาไว้
ว้าวว้าวเลยนะคะวันนี้โค้ชต่ายสวยใช่ไหมคะ
กฎแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้
พลังงานแบบว่ามาล้นมากค่ะ
ต้องเอาไปใช้ดูดเงินดูดทอง ดูดคน มีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่ดีๆ มันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มีแล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาล
มา ตามเพื่อนๆก่อนนะคะ
แล้วชีวิตนี้ จะโชคดีตลอดกา
ขออนุญาตตามเพื่อนๆก่อนนะคะ
ล
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พร้อมรับความร่ำรวย พร้อมรับความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ ใครพร้อมรับโค้ชต่ายขอคนละแชร์ได้ไหมคะ ขอคนละแชร์ค่ะ แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะ เพื่อแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องของเรา ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ คุณจะขายออนไลน์ คุณจะขายออฟไลน์ ขายอะไรอยู่ก็ตามบนโลกใบนี้ สวัสดีพี่หยกฟ้าค่ะ กระดิ่งอยู่ไหน กระดิ่งอยู่ไหนนะคะมารับพลังค่ะมารับพลังความรวยค่ะมารับพลังความสำเร็จค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้คุณจะทำงานอะไรบนโลกใบนี้ทุกคนทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำณปัจจุบันขณะตอนนี้สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้และร่ำรวยได้ ร่ำรวยได้นะคะอยู่ที่ตัวคุณอย่างงงขึ้นนะคะอย่าสงสัยกับการลงมือทำของตัวเองนะคะวันนี้ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันทุกคนค่ะทุกคนสามารถร่ำรวยได้เหมือนกันทุกคนค่ะอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะทำหรือเปล่า เข้าคีแพงแล้วนะคะเราเลือกที่จะทำหรือเปล่าหรือเราเลือกที่จะตัดสินใจหรือเปล่าโค้ชต่ายค่ะเป็นหนึ่งคนนะคะอดีตนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าอดีตเป็นเจ้าของนักธุรกิจใหญ่มากเลยนะคะทำอะไรเยอะแยะมากมายเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะเปิดร้านขายส่งอะไรเยอะแยะมากมาย คุณเชื่อไหมณจุดนั้นณวันนั้นนะคะตัวเองเนี่ยบอกตัวเองว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ สภาวะใจ สภาวะอารมณ์สภาวะความรู้สึก ระหว่างที่เราต้องการสร้างเนื้อสร้างตัว เราอยากที่จะร่ำรวยเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ แต่เวลาที่เราตัดสินใจลงทุนธุรกิจอะไรไปแล้ว สิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าเราไม่รู้อะไรคือ เมื่อตัดสินใจไปแล้วเราไปแคนเซิลหรือดึงเบรกมือธุรกิจตัวเองด้วยคำว่ากังวลสงสัยค่ะ อดีตที่ผ่านมา มันทำให้โค้ชต่ายได้ย้อนกลับไปคิดเห็นตัวเองว่าเวลาที่เราตัดสินใจที่จะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำอพาร์ตเมนต์ทำขายส่งทำธุรกิจ MLM หรืออะไรก็ตาม โค้ชต่ายใช้คำว่าอยากรวย นำหน้า คำว่าอยากรวยอยากสำเร็จอยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่ได้ใช้คำว่าตัดสินใจ รวย ตัดสินใจสำเร็จค่ะคีย์นี้แพงมากพิมพ์มาค่ะตัดสินใจรวยตัดสินใจสำเร็จค่ะและทุกคนกลับไปถามใจตัวเองสิว่า ในการลงมือทำของคุณแต่ละขณะจิตในการลงมือทำของคุณแต่ละย่างก้าว คุณได้ตัดสินใจ รวยหรือตัดสินใจสำเร็จแล้วหรือยังคะ ทำไมโค้ชต่ายบอกว่าอย่างนั้นล่ะคะหนูก็ตัดสินใจนะคะหนูก็ลงมือทำนะคะ มันต่างกันนะคะ คำว่าตัดสินใจกับคำว่าอยากมันต่างกันค่ะ อยากรวยเขาบอกให้ทำอะไรตอนนั้นโค้ชต่ายทำธุรกิจ MLM เขาบอกว่าไปทำแบบนี้จะประสบความสำเร็จฝันสิจินตนาการสิเขาสอนให้เราเรียนรู้กับการโคชชิ่งความฝัน อยากรวยเหมือนเขาอยากมีเหมือนเขาอยากได้เหมือนเขาก็ทำไป แล้วก็เพ้อฝันนอนฝันคิดฝันแต่ไม่รู้สติตัวเองข้างใน เขาเรียกว่าตอนนั้นใช้ความอยากโดยที่ไม่มีสติ ระหว่างการลงมือทำเราทำอย่างไรทำไปสงสัยไปตัดสินใจรวยตัดสินใจสำเร็จใช่ค่ะตัดสินใจรวยตัดสินใจสำเร็จ แล้วระหว่างการลงมือทำเราทำอย่างไร ตอนนั้นนะคะใช้ความอยากนำหน้า ลงมือทำแบบ จะไปเอาอะ เวลาโทรหาเพื่อนเวลาโทรหา prospect เขาเรียกเพื่อนหรือ prospect prospect คือผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าของเรา ก็คิดว่าเราอ่ะจะไปขายของให้กับเขา แต่ไม่ได้รู้ลึกเลยว่าการให้ที่แท้จริงมันคืออะไร ไม่ได้ละเอียดในจิตในใจเลย เอาแต่กิเลสความโลภความรวยนำหน้า เข้าใจไหมคะ วันนี้ทุกคนต้องกลับไปถามใจตัวเองค่ะ ขณะจิตที่คุณลงมือทำ คุณใช้จิตของความอยากนำหน้าหรือ ตัดสินใจ สภาวะมันต่างกันนะ ตัดสินใจเลยวันนี้ตั้งเป้าหมาย3เดือนปลดหนี้6เดือนมีเงินเก็บ10ล้าน9เดือนเข้าอยู่คฤหาสน์บ้านหลังละ20ล้าน ตัดสินใจเลยเอาตัวเอาใจเอาเป้าหมายความฝันเอาทุกขณะจิตไปคุกอยู่ตรงนั้น แต่ ให้มีสติ อยู่กับปัจจุบันขณะกับการลงมือทำแต่ก่อนทำอย่างไรคะถูกต้องค่ะใจคิดอย่างเดียวใช่ แต่ก่อนทำอะไรคะตอนโค้ชต่ายยังไม่มีสติ เขาบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายความฝันค่ะอยากมีค่ะเงินแสนเงินล้านเงินร้อยล้านเงินพันล้านเงิน10 ล้าน ตอนแรกเขาให้ตั้งเป้าหมายก็งงค่ะสวัสดีคุณตุ้มค่ะคุณตุ้มมาแล้ว บอกตั้งเป้าหมายเลย100 ล้านพันล้านกูจะมีได้ยังไงวะ100 ล้านพันล้าน เฮ้ย ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะเป็นแม่ค้าตลาดนัดค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะเป็นแม่ค้าตลาดนัดเลิกเรียนแล้วเรียนมหาวิทยาลัย ปีหนึ่งเลิกเรียนแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปฝากไว้ตามปั๊มน้ำมันค่ะแล้วก็วิ่งขายของตามตลาดนัดกำไรวันละ1,000 2,000ดีใจค่ะว่าตัวเองได้เงิน ไม่เคยรู้ค่ะว่าธุรกิจ100 ล้านพันล้านเขาต้องทำอย่างไร แต่ในความรู้สึกตอนนั้นมาจากแม่ค้าตลาดนัด มันต้องขายของมันต้องออกไปขายของมันต้องมีหน้าร้าน ก็ทำมาแบบนี้อ่ะก็ชีวิตมันเจอมาแบบนี้ก็คิดแบบนี้ mindset ปลูกฝังมาแบบนี้ตั้งแต่เล็กจนโต แม่ค้าตลาดนัดออกขายของตามตลาดนัดและดีว่าโค้ชต่ายมี mindset ของคนที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ย่อท้อค่ะขายได้ขายไม่ได้ไม่เป็นไรตอนแรกขึ้นรถซื้อของแล้ว ลงทุนตอนนั้นนะคะขายเนื้อหมูลงทุนซื้อหมูขึ้นรถแล้ว ไม่รู้ว่าตัวเองใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะแต่คิดจินตนาการไว้เลยว่าฉันซื้อแล้วอย่างไรก็ขายหมดและเชื่อมั่นแล้วก็ระหว่างทางที่ขนหมูมาขายตามตลาด ก็ดีใจว่าตัวเองขายหมดทุกๆรอบ เมื่อลงทุนแล้วเมื่อสภาวะใจเราเห็นลู่ทางที่เราจะสำเร็จแล้ว ถ้าเรา ลังเลสงสัยถ้าเราทำด้วยจิตตั้งต้นของความอยากเราจะคิดเลยว่าเฮ้ย เราจะได้อะไรจากลูกค้าจริงไม่จริงแต่วันนี้โค้ชต่ายเปลี่ยนโมเมนต์จิตตั้งต้นคือการให้ ไม่ใช่การอยากไม่ใช่จะเอาแต่เอาไปให้เรารู้ว่าโค้ชต่ายนะคะก็คือแบบตอนนั้นเรียนการตลาดเรารู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวที่แตกต่างในตลาดนั้นเวลาไปดูตลาดโค้ชต่ายจะไปดูว่าสินค้าอะไรที่ยังไม่มีในตลาด สินค้าอะไรที่ยังไม่มีแล้วเราจะเป็นหนึ่งเดียวที่แตกต่างถึงมีเราจะทำอย่างไรให้เราเป็นเอกลักษณ์ของตัวเรา ให้ลูกค้าจำเราได้ให้ลูกค้าติดเราได้ไม่ว่าจะเป็นทำเลพื้นที่ในการที่ตั้งเวลาที่โค้ชต่ายไปดูตลาดโค้ชต่ายก็จะไปมองหาทำเลที่คนเดินเยอะๆ ทำเลอะไรที่มันเหมาะเวลาคนลงรถเข้ามาเดินมาแล้วจ๊ะเอ๋เจอเราเลย เห็นไหมคะ นี่มันเป็นกลยุทธ์ที่แบบเราอะได้มาโดยที่เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ เพราะเราเป็นอาชีพแม่ค้า เราจะรู้ได้เลยว่าจุดไหนจุดมุมไหนฮวงจุ้ยไหนตรงไหนมันเหมาะที่เราจะทำการค้าขาย และ มันเป็นเซนส์และความมั่นใจของเราซึ่งทุกคนก็สามารถเป็นได้ ไม่ใช่แค่โค้ชต่ายคนเดียวนะคะทุกคนสามารถเป็นได้ทุกคนมีสัญชาตญาณของตัวเองค่ะ เมื่อคุณเห็นแล้วคุณตัดสินใจแล้วคุณจงมั่นใจและเชื่อใจเลยค่ะ อย่าลังเลสงสัยอย่าเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสองถ้าคุณตั้งใจทำแล้วคุณทำให้สุดค่ะ ไปให้สุดอย่าลังเลสงสัยอย่าไปยุ่งกับรูคนอื่นหมายความว่าไปส่องดูคนอื่นสิว่าคนเนี้ยทำธุรกิจเหมือนฉันเลย แล้วเขาเป็นอย่างไร เขาขายดีหรือเขาขายไม่ดี ถ้าเขาขายดีเราพอมีกำลังใจทำไปต่อ แต่ถ้าเขาขายไม่ดีแสดงว่ากูมาผิดทางแล้วตายแน่เลยกูต้องขายไม่ดีเหมือนเขาแน่เลยเพราะอะไรอ่ะ เพราะเหตุใดล่ะ ทำไมเราไม่สั่งเศรษฐกิจให้กับตัวเองอ่ะทำไมเราไม่บอกตัวเองอ่ะว่าฉันนี่แหละโคตรขายดี ไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าฉันจะขายอะไรก็ขายดีขายง่ายขายหมด นี่คือเทคนิคที่คุณจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณค่ะ สิ่งแรกคุณต้องตัดสินใจก่อนค่ะคุณอยากจะรวยคุณตัดสินใจรวยค่ะคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณตัดสินใจประสบความสำเร็จค่ะสิ่งที่สองคุณต้องเชื่อมั่นสุดจิตสุดใจค่ะอย่าลดสเปคความเชื่ออย่าลดสเปคความฝันแต่ให้เพิ่มการลงมือทำค่ะ ให้เพิ่ม action ค่ะอย่าลดเป้าหมายความฝันค่ะทำต่อไปให้ถึงค่ะ หลายคนค่ะเวลาที่ตั้งเป้าพอสิ้นปีปุ๊บ เป้าหมายไม่ถึง ก็ลดสเปคความฝัน ใครเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ หรือว่าฉันตั้งเป้ากำไรเดือนละล้านมันมากเกินไป มันเลยไม่ได้ปีนี้มันเลยไม่ได้ปีหน้าขอตั้งเป้า100,000 บาทได้ไหม มันน้อยลงมันอาจจะทำให้เราได้ มากกว่าที่เราขอนะ มีใครเป็นแบบนี้ไหมคะ คุณเข้าใจไหม จิตใต้สำนึกของเราเขาจะรับสภาวะความขี้แพ้ของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเพิ่มขนาดของความฝัน ไม่ใช่ลดขนาดของความฝันค่ะ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณลดขนาดของความฝัน พลังงานในการ action พลังงานในการลงมือทำของคุณจะลดลงทันทีค่ะ ถ้าวันนี้คุณดูแล้วว่าในปีทั้งปีคุณตั้งเป้าแล้วมันยังไม่ถึง คุณต้องกลับไปเช็คการลงมือทำของคุณค่ะ วันนี้คุณลงมือทำระดับไหน วันนี้คุณลงมือทำระดับไหน คุณ action การลงมือทำของคุณระดับไหน คุณอยากได้ผลลัพธ์100แต่คุณเล่น เอาง่ายๆคุณตั้งเป้า100 ล้านแต่คุณทำแค่10,000คุณจะได้เงินแค่10,000ค่ะตามที่คุณทำถ้าคุณตั้งเป้า1,000 ล้าน คุณลงมือทำแค่หยิบมือของคุณคุณก็ได้ตามแค่หยิบมือของคุณ ลงมือทำในที่นี้คืออะไรบ้างคะโค้ชต่ายสอนไว้นะคะการ action มีอยู่2 step ด้วยกัน วันนี้ค่ะเราเรียนรู้ที่จะปรับโหมดอารมณ์ใจตัวเองในโลกภายใน เราเรียนรู้ที่จะกำหนดเป้าหมายชีวิตเราเรียนรู้ที่จะจูนจิตรักษาพลังงานพลังใจตัวเอง ใช้กฎแรงดึงดูดในการที่จะเสกสร้างชีวิตเราใหม่ โค้ชต่ายสร้างรายการนี้มาเกมชีวิตพิชิตเงินล้านเป็นเวอร์ชั่น 2.0 ควบคู่กับการที่คุณได้เรียนรู้กับรายการปลดหนี้กรรมเสริมดวงการเงินใครบอกว่าวันนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายคุณต้องกลับไปย้อนค่ะ การเรียน คุณต้องเรียนถ้าเกิดว่าเป็นไลฟ์สดแบบนี้คุณได้ key อะไรคุณได้ความรู้อะไรที่มันกระแทกใจคุณคุณพิมพ์เข้ามาค่ะมันเป็นการฝังสภาวะลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณโดยที่ไม่รู้ตัว เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรที่มันคล้ายๆที่โค้ชต่ายพูดคุณจะได้ความคิดหรือคำพูดนี้ผุดขึ้นมาเพื่อโต้แย้งกับสมองของคุณค่ะสมองของทุกคนนะคะมีอัจฉริยะเขาจะเก็บข้อมูล ซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือไม่ดีแต่ส่วนมากสมองจะเริ่มเลือกเก็บนะคะเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันผิดพลาดที่มันสั่นสะเทือนทำให้ใจเรามีสภาวะและ เมื่อสมองสั่งเหตุการณ์ประสาทสัมผัสของเรารับมาอย่างเช่น เราเคยผิดพลาดในการลงทุนทำธุรกิจอะไรมา สมองจะจดจำทันทีค่ะแล้วก็เตือนสติของเราไว้ว่าอย่าทำแบบนี้นะเพราะว่าเธอเคยตัดสินใจพลาดมาแล้ว เธอเคยทำผิดมาแล้วค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้วที่โค้ชต่ายเริ่มต้นขายออนไลน์ โค้ชต่ายทำไลฟ์สดเหมือนกันโค้ชต่ายออกมาไลฟ์ขายกระเป๋าเหมือนกันแต่พลังงานเมื่อ3ปีที่แล้วกับเมื่อวันนี้พลังงานแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และการขายของโค้ช มาแล้วค่ะสัญญาณมาแล้ว กล่อมลูกนอนก่อนจะกลับมาย้อนนะคะขอบคุณคุณนามมากค่ะนะคะ ย้อนกลับไปนะคะเมื่อ3ปีที่แล้ว โค้ชต่ายใช้พลังงานของคำว่า ทดสอบ เพราะเราไม่ได้มีต้นแบบโค้ชต่ายไม่มีคนนำทางไม่ได้มีแม่ทีม โค้ชต่ายคิดสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาเอง เริ่มต้นจากจิตตั้งต้นของผู้ให้ และตอนที่โค้ชต่ายออกมาไลฟ์แต่ก่อนโค้ชต่ายก็มี เสียงในหัวใช่ค่ะสมองมันชอบเก็บความผิดพลาดในอดีตใช่ โค้ชต่ายก็จะมีเสียงในหัวนะคะออกมาถามตัวเองเสมอๆเวลาที่โค้ชต่ายจะไลฟ์ขายสิ่งของ ไลฟ์ขายของจะเอากระเป๋าเอาสินค้ามาจัดราคานาทีทองเอามาเซลเอามาลดโค้ชต่ายก็จะเกรงใจตัวแทนจำหน่าย เพราะ วันนี้เราไม่ได้ขายคนเดียว เราไม่ได้ขายคนเดียวแต่ว่าเรามีตัวแทนมาด้วยถ้าเกิดฉันเซลไปแล้วคนอื่นเขาจะว่าอย่างไรนี่คือเสียงเล็กๆในหัวของโค้ชต่าย โค้ชต่ายเลยไม่มีพลังที่จะเอ็นโลผู้คน แต่เวลาที่มันเสียงมันสงสัยมันมีคำถามแต่ก็ออกมาไลฟ์ และสรุปว่าไลฟ์นั้นก็ไม่สามารถปิดการขายได้ไม่สามารถส่งพลังงานให้ใครได้แต่วันนี้ค่ะมันกลับกันเพราะโค้ชต่ายเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่โค้ชต่ายทำในการที่โค้ชต่ายสร้างจิตตั้งต้นของผู้ให้ใช่ค่ะ สินค้ามันเป็นสินค้าหลุดจองมันแค่มีแค่ใบเดียวแล้วก็จบแล้วจบเลยหมดแล้วหมดเลย คือวันนั้นเราแคร์คนเยอะมากเพราะโค้ชต่ายโค้ชคนคือให้คนเยอะนะคะแล้วก็ดีลงานกับคนเยอะเราแคร์ไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ได้แคร์นะคะแคร์เหมือนกันแต่ระดับพลังงานระดับการทำงานระดับการ action มันเติบโตจิตมันเติบโตจิตวิญญาณมันเติบโตมันทำให้เราสามารถปกครองผู้คนได้มากขึ้นวันนี้ไม่ใช่โค้ชต่ายที่อ่อนหย่อยไม่ใช่โค้ชต่ายที่ใจดีแล้วแบบ เวลาที่มันมีปัญหา บางทีเราเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วเรานะคะ อยู่ในสภาวะของการรักษาใจเรารู้ว่าเราต้องอารมณ์ดีคิดดีคิดบวก แต่ฟังให้ดีนะคะ แต่เวลาที่มันเกิดปัญหาเวลาที่มันมีเหตุการณ์อะไรที่มากระทบเรา เราต้องมีสติก่อน แต่ก่อนโค้ชต่ายใช้นะอ่านแล้วไปไม่เป็นไรนะอ่ะโอเคแก้ได้ไปต่อไปต่อไป แต่วันนี้มันไม่ใช่ พอเวลานะคะมันมีคือคุณเข้าใจคำว่าคนมันมีหลายประเภทไหม คือผิด1ครั้ง2ครั้งยังพอได้แต่ครั้งที่3ครั้งที่4มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละเราจะต้องเริ่มที่จะแข็งขึ้นมาเพื่อให้เขาเกรงใจ นี่คือการบริหารคน บางทีหลายคนบอกว่าโค้ชต่ายใจดี หลายคนบอกว่าโค้ชต่ายอาจจะอันอารมณ์อร่อยนั่นนั่นนี่นะ คือถามว่าในเรื่องบางเรื่องได้ แต่เรื่องบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจก็ทำยกตัวอย่างเช่นบางคนนะคะขายของตัดราคากันโค้ชต่ายตัวเจอตัดค่ะ ไม่เอาไว้ไม่ส่งของให้นะคะตัดเลยถ้าเป็นแม่ทีมก็ตัดทั้งสาย ไม่ส่งของให้ตัวแทนจำหน่ายไม่ส่งของให้นะคะเนี่ยมันต้องแข็งแบบนี้ นะคะเพราะว่าไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่า หลายคนหลายความคิด หลายคนหลายความคิดนะคะอ่ะทีนี้นะคะมาเข้าเรื่องของพวกเรา ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เพียงแค่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจตัวเดียวเลยถามใจตัวเอง อย่าเอาความอยากนำหน้า อย่าเอาความโลภนำหน้าแต่ใช้คำว่าตัดสินใจรวย วันนี้ตัดสินใจรวยแล้วการ action การลงมือทำของคุณจะแตกต่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน แบบนี้คุณเรียนเพื่อนำไปส่งต่อ เรียนเพื่อทำความเข้าใจเรียนแล้วคุณเอามาใช้และพัฒนากับตัวคุณเอง เสร็จแล้วคุณเตรียมความพร้อมเพื่อส่งต่อเมื่อวันนั้นตอนโค้ชต่ายเริ่มต้นโค้ชต่ายเรียนโค้ชต่ายตั้งจิตของการตัดสินใจเลยค่ะ โค้ชต่ายรู้แล้วว่าปักหมุดแล้วตัวแทนจำหน่ายตอนนั้นตั้งไว้แค่100 คนด้วยซ้ำ100 คนฉันเรียนแล้วฉันจะมาสอนและส่งต่อแบบไหน และการเรียนของ โค้ชมันเลยพัฒนาเรียนแล้วออกมาถ่ายทอดเรียนแล้วออกมาส่งต่อเรียนแล้วลงมือทำเห็นผลแล้วออกมาถ่ายทอดมันจึงเกิดกระบวนการคำว่าความเข้าใจ มันจึงเกิดกระบวนการคำว่าความเข้าใจของตัวเองแล้วนำมาถ่ายทอดและยกตัวอย่างให้ผู้คนได้เข้าใจอย่างง่ายๆ เพราะหลายคนบางคนก็เป็นแม่ค้า ถึงเป็นชื่อของโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้า จะใช้ศัพท์ภาษาที่เป็นศัพท์สูงศัพท์ที่เข้าใจยาก ก็ยากที่จะเข้าใจ ก็ต้องใช้ศัพท์ที่เข้าใจง่ายๆสบายๆแล้วใช้สภาวะใจของเรา ส่งต่อให้กับผู้คน เข้าใจไหมคะ ตัดสินใจแล้วการ action การลงมือทำจะแตกต่างค่ะวันนี้คุณโพสต์แบบไหน คุณตอบ inbox ลูกค้าแบบไหนสภาวะใจในการตอบ inbox ลูกค้าของคุณคุณเคยจับอารมณ์ความรู้สึกใจคุณไหม นี่มันเป็นงานพื้นฐานงานละเอียดที่คุณจะต้องเรียนรู้และก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองตก หลายคนค่ะพอเริ่มได้ออเดอร์ก็เริ่มชะล่าใจ เริ่มแบบ ปล่อยใจตัวเองอะ ไม่ได้ ต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกใจ เข้าใจไหมคะ ต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกใจนะคะ โอ้โหนะคะสรุปเนาะตัดสินใจเสร็จแล้วอย่าสั่นคลอนค่ะอย่าสงสัย อย่าสงสัยกับการลงมือทำของตัวเองทำให้สุดนะคะทำให้สุดเลยนะคะลงมือทำ action แบบไหนนะคะทำให้สุดไปให้สุด อะไรลูก สายชาร์จของใครของพี่ปายเหรออ่ะเอาไป นะ ลงมือทำ action ให้สุดนะคะทำให้สุดนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะตัวแทนจำหน่ายเราจะเจอกันเนาะ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ 3 ทุ่มครึ่งกับ EP 3 นะคะ EP 3 ของเรากับการนะคะซื้อโฆษณาแบบเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะเตรียมตัวเลยนะรอกันเจอกันนะคะวันนี้โค้ชต่ายยืนหนึ่งให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันอยู่แล้วนะคะเนาะโอเควันนี้มาสั้นกระชับนะคะมาสั้นกระชับมาสั้นกระชับนะคะมาสั้นๆแล้วก็กระชับนะ มาสั้นๆแล้วก็กระชับได้ใจความนะคะ แล้วก็ background นี่โอ้โหอลังการมากสุดยอดขอบคุณคุณตุ้มมากนะคะ ยินดีกับคุณตุ้มด้วยนะคะ คุณตุ้มนี่สุดยอดมากเลยนะคะ ยอดนะได้รับทองแตกไป2วงนะคะ ทองแตกไป2วงยอดนี่ยอดขายเกือบแสนเลยนะคะ ในกี่เดือนอะ3 เดือนใช่ไหมยอดขายเกือบแสนนะคะ เดี๋ยวโค้ชต่ายไปประกาศโปรโมชั่นของตัวแทนจำหน่ายนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวประกาศโปรโมชั่น น้องปายลงของในกลุ่มหรือยังลูก เอาแบตหมดเหรอ โอเคชาร์จแบตแล้วลง โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ บ่าย สามทุ่มครึ่งเนาะกับตัวแทนจำหน่ายร้านต่ายช็อปนะคะโค้ชต่ายขออนุญาตเปิดเพลงส่งพวกเราเนาะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่พลังงานนะคะ ฟังแล้วนะคะก็ เปิดฟังให้ขึ้นใจเนาะ โอ้2 เดือนค่ะสุดยอดนะคะ ขายของ2 เดือนได้ยอดขายเกือบแสนนะคะ
ชีวิตดีดีชีวิตมีพลัง ชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้ ต่อแต่นี้จะมีเรื่องดีใจ ฉันว่าฉันใหม่ที่คิดใหญ่กว่าเดิม มาคิดดีๆ คิดให้เป็นประจำ คิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กดแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้
ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ต้องเอาไป